การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ครั้งที่หนึ่ง นางสาวณัฐธิดาอนันตะ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนศึกษาลัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตสอง มีความยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ นายนเรศ เศรษฐสิงห์ ผู้อำนวยการโรงเรียนศึกษาลัย นางปารีรัตน์ พันไพบูลย์ ครูคศสาม ภาษาไทย โรงเรียนศึกษาลัย นางวิภาดาโพดง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโคกสลุด ประวัติส่วนตัว นางสาวณัฐธิดาอนันตะ เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม อายุ ยี่สิบสี่ ปี ภูมิลำเนาจังหวัดสุโขทัย สำเร็จการศึกษาปริญญาตรี วิชาเอกคณิตศาสตร์ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม บรรจุเข้ารับข้าราชการครูเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาระปฏิบัติหน้าที่การสอน ประจำวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ทั้งสองห้อง จำนวน สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ทั้งสองห้อง จำนวน แปด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ วิชาอื่น พัฒนาผู้เรียน ครูผู้สอนวิชาแนะแนว ชุมนุม กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ ลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระ จำนวน สี่ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานที่ได้รับมอบหมาย ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ครูเวรประจำวันพุธ งานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมประชาธิปไตยในโรงเรียน งานบริหารพัสดุ และหน้าที่อื่นๆที่ได้รับมอบหมาย การประเมินผลด้านการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้ามีการแสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทาง และพูดสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน ผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น มีเจตคติเชิงบวกกับประเทศชาติ ปฏิบัติตามกฎ ระเบียบ หลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการ และปฏิบัติตามกฎหมายอย่างถูกต้อง สอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัด เข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนศาสนกิจของศาสนาที่นับถืออย่างสม่ำเสมอ เห็นความสำคัญเข้าร่วม เคารพกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่นหรือชุมชน รวมไปถึงวัฒนธรรมของชาติ มีจิตบริการและจิตสาธารณะ รวมไปถึงการต่อต้านการกระทำของบุคคลที่ส่งผลต่อความมั่นคงของชาติ หรือผลกระทบเชิงลบต่อสังคมโดยรวม สาม จรรยาบรรณวิชาชีพ การพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง มีวิสัยทัศน์รู้และเข้าใจ สนใจ ติดตามความเปลี่ยนแปลงด้านวิทยาการ เศรษฐกิจ สังคม การเมืองของไทยและนานาชาติปัจจุบัน ไม่อาศัยวิชาชีพการแสวงหาผลประโยชน์ที่ไม่ถูกต้อง มีความมุ่งมั่นต่อการพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียน ให้ความสำคัญต่อการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครู รัก เมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือศิษย์ด้วยความเสมอภาค ประพฤติตนเป็นที่ยอมรับของผู้เรียน ผู้บริหาร เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และชุมชน ไม่ปฏิบัติตนที่ส่งผลเชิงลบต่อกายและใจของผู้เรียน ทำงานร่วมกับผู้อื่นด้วยความสามัคคี เกื้อกูลซึ่งกันและกัน การใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในทางพัฒนาให้กับผู้เรียน สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการนำไปปรับประยุกต์ใช้ในห้องเรียน และกับการดำรงชีวิตของตนเอง ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าเข้าสอนตรงเวลาและสอนเต็มเวลา ตระหนักในความรู้ทักษะที่ถูกต้อง รวมถึงสิ่งดีๆให้กับผู้เรียน สร้างความเสมอภาคเป็นธรรมกับผู้เรียนทุกคน รู้จักให้อภัยปราศจากอคติ ช่วยเหลือส่งเสริม สนับสนุนให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จตามศักยภาพ สามารถเป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียนได้ตลอดเวลา ข้าพเจ้ามีการจัดกิจกรรม เพื่อถ่ายทอดปลูกฝังและเป็นแบบอย่างที่ดีของผู้เรียน ทุ่มเทเสียสละในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนทุกคนอย่างเสมอภาค หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพครู มุ่งมั่นทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพให้สังคมยอมรับ ประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ ป้องกันมิให้ผู้ร่วมวิชาชีพประพฤติปฏิบัติในทางที่จะเกิดภาพลักษณ์เชิงลบต่อวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการใฝ่รู้ค้นหา ถ่ายทอด ปลูกฝัง ให้ผู้เรียนเป็นแบบอย่างที่ดีของเพื่อนร่วมงานและสังคม การประเมินผลด้านการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้านำผลการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ มาใช้ในการจัดทำรายวิชาและออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ข้าพเจ้าออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ ส่งเสริมการเรียนรู้ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ข้าพเจ้าเลือกใช้สื่อและเทคโนโลยี แหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้ามีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิตและพัฒนาผู้เรียน ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยมีการศึกษารวบรวมข้อมูลรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนอย่างถูกจุด มีการอบรมบ่มนิสัยผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่ดีงาม สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสม อีกทั้งยังมีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพอีกด้วย สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าเป็นมิตรกับเพื่อนร่วมงานทุกคน ข้าพเจ้าสามารถทำงานร่วมกับเพื่อนครู สามัคคี ช่วยเหลือเกื้อกูล มีปฏิสัมพันธ์กันระหว่างเพื่อนครู เพื่อให้บรรลุเป้าหมายเดียวกันอย่างมีประสิทธิภาพ เช่น การปฏิบัติงานเวรประจำวัน และการจัดกิจกรรมต่างๆของทางโรงเรียน อีกทั้งข้าพเจ้าและเพื่อนครู มีการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ติดตามการทำงานร่วมกัน หารือ แสดงความคิดเห็น เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา มีความรู้ เข้าใจภาระงานของสถานศึกษา เกี่ยวกับงานบริหารทั่วไป หรืองานบริหารวิชาการ งานกิจการนักเรียน งานบริหารงบประมาณ งานบริหารทรัพยากรบุคคล และมีส่วนร่วมปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเหมาะสม หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าสามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบ จากการจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ผ่านมา ข้าพเจ้านางสาวณัฐธิดา อนันตะ มีการพัฒนาตนเองและแก้ไขตนเองอย่างต่อเนื่อง และพร้อมที่จะพัฒนาคุณภาพการศึกษาสืบไป